วัสดีค่ะ วันนี้ที่ร้านสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ กินเท่าที่มีนะคะ เราก็เลยรีวิวของที่มีในร้านของเรานะคะ มีอะไรบ้างคะพี่ทิพย์วันนี้ จะเรียกว่าเป็น เป็นอะไรนะ เป็นเนื้อย่างก็ได้นะคะ จะเรียกว่าเป็นชาบูอีกก็ได้นะคะ ตรงนี้มีอะไรบ้างคะที่ที่ที่เราทำนะคะ มีสามชั้นสไลด์ แล้วก็สันคอสไลด์นะคะ ถ้าถ้าใครอยากจะทานนะคะ เอาไปเสริมเอาไปเติมได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สามชั้นสไลด์นะคะ ย่างมาน่าทานมากเลย ทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ร้านเราก็มีนะคะ ขวดละสามสิบบาทค่ะ รสชาติเขาจะเป็นยังไงบ้างอืม น้ำจิ้มก็รสเด็ด เมื่อกี้สามชั้นแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาสันคอ สันคอ รสชาติสันคอเป็นไงบ้าง สวยเลยนะ เห็นไหมคะ มันจะร้อนไหมนอนแซ่บอีกแล้วค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลย ขอบอก ดูนะคะ รสชาติเต็มคำบรรยาย สันคออีกครั้งหนึ่ง สันคอก็อยู่ที่ราคาแพ็คละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะไม่น่าเชื่อว่าสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กจะมีทุกอย่างให้ครบเลยนะคะ เอาไปเสริมนะคะ เขาบอกว่าน่าทานมากเลย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อยู่ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ไม่ได้มีแต่อะไรนะคะ อาหารทะเลนะคะ ตรงนี้เราก็มีให้พร้อมหมดเลยนะคะ สั่งจากทางร้านแล้วก็เอาของกมลทิพย์เข้าไปเสริมด้วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ